ปรีเวียสวัสดีผมกับผมนายซีอุสเช่นเดิมครับอยู่กับเกม War Thunder เกมฟรีที่พวกคุณหาได้ทั้งใน Steam หรือว่าในเว็บหลัก War Thunder เพียงคุณหาใน Google ก็เจอแล้ว หรือว่าจะใช้ลิงก์ใต้ล่างนี้ในการสมัครเกม และก็ดาวน์โหลดเกมนี้ก็จะเป็นคุณอย่างสูงอย่างมากนะครับผมสวัสดีครับผมเป็นไงบ้างครับทุกท่านนะครับ ก็ขออภัยด้วยที่ห่างหายไปสักระยะหนึ่งนะครับในการของการ review นะครับ ก็หวังว่าจะชอบคลิปที่ผ่านๆมาด้วยก็ขอบพระคุณอย่างยิ่งนะครับผมสำหรับวันนี้ครับกับผมนั้นขอนำเสนอรถถังคันหนึ่งครับที่ค้างคาอยู่ในโกดังของผมมันเนิ่นนานมากๆแล้วนะครับ ไม่ใช่เจ้าชทุม S Z372 หรือแม้กระทั่ง T62M1 นะครับ นั่นคือเจ้า T35 Heavy Tank ของทางฝั่งของโซเวียตนะครับผมนี่เลยนะครับ หรือว่าหลายคนน่าจะเรียกว่าอารมณ์เหมือนเจ้า SMK หรือว่า T28 นะครับ หรือว่าพวก Independent นะครับผมเจ้าตัวนี้ก็เป็นรถถังนะครับที่มันมี ป้อมค่อนข้างจะเยอะนะครับผมป้อมปืนเยอะมากๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นป้อมปืนใหญ่หรือก็ป้อมปืนกลเช่นกันนะครับผม แต่ว่าน่าเสียดายมากๆที่เจ้าตัวนี้ครับอยู่ในแถวเรท 1.3 แทนนะครับผม แต่ก่อนที่เราจะเข้าสู่ตัวของการเล่น gameplay มันครับ เรามาเล่าเรื่องของราวของมันกันก่อนดีกว่านะครับ ว่ามันมีที่มาอย่างไรแล้ว ความคิดใดนะครับที่ทำให้มันเนี่ยเกิดขึ้นมาได้นั่นเองนะครับผม T35 Heavy Tank นะครับ มีบทบาทเป็น Multi Terrain Heavy Tank นะครับ หรือว่า Heavy Tank ปกติแล้วง่ายๆนะครับผมออกแบบรับโดย เขาเรียกว่ากลุ่มทีมนะครับที่เรียกว่า OKMO นะครับผมก็ย่อมาจากคำว่าภาษารัสเซียแถวๆเนี้ยนะครับผม ออกแบบนะครับในช่วงประมาณปี 1930 จนถึง 1932 มีผู้ผลิตก็คือ KHPZ ครับเป็นโรงงานผลิตนะครับผมผลิตในช่วงประมาณปี 1933 จนถึง 1938 ด้วยจำนวนประมาณนะครับ 61 คันนะครับผมในช่วงพัฒนานะครับผมในปี 1930 เริ่มต้นโครงการออกแบบรถถัง multi-terrain ทำการแบ่งเป็น 2 ทีมนะครับทางโซเวียตทำการแบ่งเป็น 2 ทีม โดยทีมแรกนะครับนำโดยหัวหน้าวิศวกร ชาวเยอรมันนะครับได้ทำการออกแบบรถถังคันหนึ่งที่เรียกว่า TG5 นะครับหรือภายหลังเรียกว่า T42 Heavy Tank นะครับรถถังคันนี้นะครับเป็นรถถังที่เหมือนเรือจริงๆเลยนะครับผมแต่ทว่าครับผม T42 หรือว่า TG5 นี้ครับ ต้องถูกยกเลิกออกไปนะครับผมทีม 2 นะครับผมนำโดยครับ OKMO นะครับโดยใช้ตัวอย่างนะครับนั่นคือรถถังที่ชื่อว่า Independent ของทางฝั่งของอังกฤษเขานะครับเกมนี้ก็มีเหมือนกันนะครับ Independent ลองหาดูได้นะครับผมน่าจะเรียกว่าเป็นรถถังที่เก่าที่สุดในบรรดารถถังทั้งหมดใน War Thunder แล้วนะครับ ในปี 1932 ครับรุ่นต้นแบบถูกสร้างขึ้นมา 1 คันนะครับแล้วก็หลายๆคันในปีนั้นนะครับ แล้วเป็นที่ว่ามันมีความคล้ายกับ T28 มากๆนะครับ T28 ครับก็อยู่ในนี้เหมือนกันนะครับผมแล้วทีนี้ครับประมาณปี 1933 จนถึง 1939 นะครับ T35 ถูกยอมรับก็คือเพราะง่ายคือถูกอนุญาตนะครับแล้วก็ทำการเริ่มต้นการผลิตนะครับในปีประมาณปี 1935 นะครับ ตลอดช่วงปีนั้นนะครับทำการปรับปรุงนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์ป้อมปืนหลายๆมานานานี้ประมาณนี้นะครับจนกระทั่งนะครับประมาณปี 1939 สิ้นสุดการผลิตลงนะครับผมประวัติการต่อสู้นะครับปี 1935 เข้าร่วมขบวนพาเหรดนะครับผมตามพิธีไม่มีอะไรมากมายนะครับปี 1941 ครับ รายงานศึกแรกของ T35 นั่นคือ Battle of Brody นะครับผมปี 1941 ครับเข้าร่วม Operation Barbarossa นะครับแล้วปีเดียวกันนะครับรายงานสุดท้ายนั่นคือศึก First Battle of Krakow นะครับนั่นคือรายงานสุดท้ายที่เจ้า T35 นี้เข้าร่วมนั่นเองนะครับ สำหรับสายรุ่นของมันนะครับผมมันก็มีการต่อยอดลงไปอีกนะครับสายรุ่นนะครับรุ่นต้นแบบนะครับนั่นคือ T35 -1 แล้วก็-2 แล้วก็บาบาทั้งหลายแหล่นะครับแล้วก็รุ่น A นะครับ T35A นะครับคาดว่าเจ้าตัวนี้อาจจะเป็นรุ่น A นะครับเพราะว่ามันเป็นรุ่น Production Model หรือว่าเป็น เขาเรียกว่าโมเดล การผลิตอะเอาง่ายๆนะครับผมแล้วก็มีรุ่น B ที่ทำการปรับปรุงเรื่องของเครื่องยนต์ใหม่นะครับแล้วก็ต่อยอดไปยังเจ้า SU14 นะครับที่มันเป็น Self Propel ที่ทำการติดปืนใหญ่ 152 มิลนั่นเองนะครับผมประมาณนี้นะครับ สำหรับ T35 นี้ครับก็ถูกจัดแสดงนะครับผมในโลกจริงนะครับถูกจัดแสดงอยู่ในพิพิธภัณฑ์คูบิงกาที่มอสโกประเทศรัสเซียนั่นเองนะครับผมถ้าใครที่มีเวลาว่างหรืออาศัยอยู่ที่นั่นนะครับก็ลองหาดูได้นั่นเองนะครับผมประมาณนั้นเนอะ สำหรับในเกมนี้ครับ T35 ครับมาตั้งแต่ patch 1.43 ถือว่าเก่ามากๆเลยนะครับทุกท่านนะครับ จัดว่าเป็น premium Heavy tank ของทางฝั่งของโซเวียต rank 1นะครับ ด้วยราคาอยู่ที่ 2,100 Golden Eagle นั่นเองนะครับผม นี่ครับ นี่คือประวัติและเรื่องราวของเจ้า T35 นั่นเองนะครับ มันเป็นรถถังนะครับที่คล้ายๆ อารมณ์เหมือนคอนเซปต์เดียวกับพวก SMK แต่ทีเนี้ยนะครับ ผมคิดว่าคอนเซปต์ตรงจุดเนี้ยมันค่อนข้างจะเก่า เพราะว่ามันเป็นคอนเซปต์ที่อารมณ์เหมือนว่าเอามาเคลียร์พวก Infantry หรือว่าพวกทหารราบซะมากกว่านะครับ โอเคครับสำหรับข้อมูลในเกมนี้นะครับ T35 Heavy Tank Rank 1 Rating 1.3 เองนะครับ มีปืนใหญ่นะครับผมทั้งหมดตอนนี้ครับ 76 มิลอยู่ตรงนี้นะครับผม สามารถบรรจุกระสุนได้ 96 นัดนะครับ แล้วก็มีปืนใหญ่ 45 มิลนะครับ 2 กระบอกนะครับ ตรงนี้ แล้วก็ด้านหลัง 1 จุดด้านหลัง 2 จุดนะครับผม ด้านหน้า 1 จุด ด้านหลังก็เป็น 1 จุดเช่นกันนะครับ แล้วก็มีปืนกลนะครับ 762 มม นะครับผม ทั้งหมด 5 จุดเลยนะครับ คนข้างในค่อนข้างจะเยอะมากๆเลยเห็นไหมครับ เยอะมากนะครับ ป้อมปืนนี้อยู่เอาง่ายๆคืออยู่ข้างๆป้อมปืนกลค่อนข้างจะอยู่รอบๆตัวค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับ ประมาณนี้เนอะนะครับ มีความเร็วในการหมุนป้อมปืนครับราวๆประมาณ 19.0 องศาต่อวินาที มุมก้ม-5 มุมเงย 25 องศานะครับ เป็นบางป้อมนะครับ แล้วก็อัตราการโหลดกระสุนนะครับ ประมาณ 4.6 วินาทีนะครับผม น่าจะเป็นอันเนี้ยนะครับ ปืนใหญ่ ส่วนอันนี้ก็ประมาณ 3.4 วินาทีครับ34 45 มิลนะครับ เรื่องเกราะนะครับ ด้านหน้านะครับ หนาสุดอยู่ที่ 30 มิลนะครับผม ตรงนี้ 30 มิล ด้านข้างหนาประมาณ 20 มิลนะครับ ข้างในครับ 23 มิล ตรงเนี้ยนะครับ ตอนนี้ก็ 11 มิลนะครับ เป็นแผ่นเกราะบางๆครับไว้ป้องกันนะครับ ด้านหลังก็ราวๆมา 20 มิลนะครับผม แต่ตรงนี้ 10 มิลเอง น่าจะเป็นแผ่นเฉยๆอะน่าจะเป็นแผ่นเฉยๆนะครับ แล้วก็แถวป้อมปืนนะครับ ตรงในแถวนี้นะครับ 17 มิลนะครับ ตรงนี้ 20 มิล ตรงนี้ 20 มิลนะครับผม ประมาณ 20 มิลนะครับ ด้านข้างก็ประมาณ 20 มิล ตรงนี้ 10 มิลแต่เป็นแผ่นเฉยๆ ตรงนี้ 23 มิล ตรงนี้ 25 มิล ตรงนี้ 25 มิล ด้านหลัง 21 มิลนะครับ โอเคครับ แถวหลังคานะครับผม ก็ประมาณ 10 มิลนะครับผม ประมาณ 10 มิล มีครับพลประจำรถถังทั้งหมด 10 ท่านเลยนะครับ driver มีอยู่เพียงแค่คนเดียวที่เหลือก็ปะปายกันไป commander อยู่ตรงนี้นะครับ คนเดียว ที่เหลือจะเป็น gunner แล้วก็ loader น้ำหนักรวมอยู่ที่ 52.0 ตัน Engine Power 500 SP ที่ 1,500 RPM Max Speed ครับอยู่ที่ 28 กิโลเมตรต่อชั่วโมง โอกาสการถูกตรวจจับ 194% นะครับ เอาง่ายๆครับ เห็นตั้งแต่เกิดเลยมั้งอะเอาง่ายๆนะครับ ส่วนเรื่องของ modification นะครับ ก็อารมณ์ประมาณนี้นะครับผมจะแบ่งเป็น 3 แบบไอ้2แบบนะครับ นั่นคือ 76 มิล แล้วก็ 45 มิลนะครับ อันนี้เป็นปืนกลนะครับ ไม่มีอะไรมากมายสับ76 มิลนะครับ ก็จะมีทั้งหมด 3 แบบนะครับ กระสุน APSEBC HE แล้วก็กระสุนShrapnel อันนี้นะครับผม แล้วก็ 45 มิลนะครับ จะมี AP นะครับ แล้วก็ APSEBC นะครับ ไม่มี Night Vision นะครับผม เนื่องจากว่ามันเป็นพรีเมียมอยู่แล้วนะครับ เวลาพวกคุณซื้อเจ้านี่มานะครับ มันก็ไม่จำเป็นที่ต้อง research อะไรมากมายนะครับ เพียงแค่ว่าคุณต้องใช้กระสุนเนี่ยยังไงให้ถูกอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับ โอเคนะ ผมแนะนำว่าถ้าเป็น 76 มิลเนี่ยให้นำใช้ SAP SEBC นะครับ ส่วน 45 มิลก็แล้วแต่นะ จะใช้ SEBC ก็ได้ หรือจะใช้ AP ก็ได้แล้วแต่เลยอันนี้ แล้วแต่โอกาสที่คุณจะใช้กันนะครับ โอเค ส่วนเรื่องของค่าซ่อมนะครับ ใน Arcade นะครับ จะอยู่ที่ 480 Silver Realistic นะครับ อยู่ที่ 1,100 Silver นะครับ ค่อนข้างก็แพงนิดนึงเนาะ ส่วน Simulator นะครับ อยู่ที่ 1,200 Silver นะครับผม แต่ส่วนตัวมันก็ไม่ค่อยแพงเท่าไหร่เอานะครับ ส่วนเรื่องของ Camouflage นะครับ จะอยู่ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือสี Standard นะครับ สีเขียวโซเวียตแบบปกติเลย อันนี้ Winter อันนี้ Forest Thai Color Thai Color Desert Bicolor Desert Bicolor Winter แล้วก็สุดท้ายครับผม อันนี้เป็นลายจาก Market นะครับ ไม่แน่ใจว่านี่มันคือลายอะไรอ่ะ โอ้โห อีหยังวะเนี่ย ทำไมมันเหมือนของจีนวะ เอาเตอะนะครับผม ประมาณนี้ไปนะกันนะครับ โอเค ผมขออนุญาตตกแต่งนี้หน่อยแล้วกันนะครับ รอแป๊บหนึ่งนะ โอเคครับผม ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ไม่ค่อยมีอะไรมากมายให้แต่งนะครับ มันก็เป็นรถถังที่มันดู <laughs> ก็ไม่รู้ว่าหลายๆคนจะซื้อกันหรือเปล่านะครับ มันค่อนข้างจะเล่นยากสำหรับมันเลยเอาพูดตามตรง โอเคครับ ประมาณนี้ โอเคครับผม เดี๋ยวเราจะเข้าสู่ตัวของ gameplay กันนะครับ หวังว่าจะชอบกับเจ้าตัวนี้นะครับ ผมขออนุญาตเก็บไอ้พวกนี้ออกไปก่อนแล้วกันนะ 1.3 ก็เป็น rank rating หนึ่งที่ ผมก็แทบจะไม่ค่อยกลับไปเล่นเท่าไหร่แล้วนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่ก็ยกเว้นจีนนะที่ผมไม่เล่นยกเว้นจีนเนี่ยที่ผมยังไม่แตะมันเลย <laughs> ก็นั่นแหละครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะโอเคขนาดไหน ก็หวังว่าจะดี ผมขออนุญาตเอาเจ้า BT 1 ไปด้วยนะครับไอ้ BT 7 ไปด้วยนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าเผื่อไว้ก่อน เผื่อได้ใช้ อีนี่ผมขออนุญาตเก็บไปเลยแล้วกันแม่งไม่ได้ใช้หรอก ไปครับท่านไป เดี๋ยวไปเจอกันในเกม มาจ้าด่านนี้แม่จ้ายัง jungle ซะด้วย ตายโหงละกู โอเคครับ อย่างที่เห็นเลยนะครับ เจ้าตัวเนี้ย T35 ครับ มันเป็นพวก multi-terrain มันจะเป็นพวกหนึ่งที่มีป้อมปืนเยอะนะครับ ป้อมปืนกล ป้อมปืนใหญ่ค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับ ดังนั้นนะคุณต้องแยกแยะการใช้งานของมันนะครับผม ใช่ถูกต้อง ด้านหน้าพวกคุณนะครับ จะมีเอาไว้ง่ายครับ จะมี 45 มิล อยู่ด้านหน้านะครับ ด้านหลังก็จะมี 45 มิลอีกเช่นกันนะครับ ส่วนตรงกลางครับจะเป็น เขาเรียกว่า 76 มิลนะครับ ซึ่งปัญหาอยู่ที่เจ้า 76 มิลตัวนี้แหละนะครับ ที่มันค่อนข้างจะใช้ยากเหมือนกันนะครับ ทีนี้นะครับมันก็มีหลายๆตัวนะครับที่เราก็เรียกว่ายิงมันยาก แต่มันยิงเราเข้าก็มีอยู่เยอะเหมือนกันเลย ถึงแม้ว่าเราจะเรียกว่า Heavy Tank นะ แต่ก็คือคำว่า Heavy ก็คือแค่หนักเฉยๆ ด้านหน้าของเราค่อนข้างบางนะครับ 30 มิล คำแนะนำของผมก็คือพยายามอยู่กับเพื่อนไว้ดีกว่า คอย support เพื่อน แล้วก็ยิงได้ก็ยิงจากระยะที่ค่อนข้างห่าง แต่ว่ามันไม่ใช่ว่าห่างเกิน 1,000 เมตร เอ้ย เกิน 1,000 เมตรแล้วกันนะครับผม ถ้าเกิน 1,000 เมตรเนี่ยคือแบบว่าพวกคุณได้แบบว่าร้องไห้กันแน่นอนเชื่อผม พยายามอยู่กับกลุ่มเพื่อนไว้ครับ เพราะว่าเพื่อนเราครับจะเป็น คนที่สามารถช่วยเราได้นะครับ ป้อมปืนหน้ามันจะมีจุดบอดอยู่แถวด้านซ้ายนะครับ มันจะหันป้อมปืนได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับผม ไม่ถึง180 องศาทั้งด้านหน้าด้านหลังเลย ดังนั้นนะครับ คุณต้อง พยายามค่อยๆเป็นค่อยๆไป เล่นตัวนี้จะต้อง ใจเย็นในการเล่น และอย่างหนึ่งก็คือเราค่อนข้างตัวใหญ่มากนะครับ ความคล่องแคล่วก็ฐานะ Heavy Tank ก็ถือว่ากลางๆนะครับ ไม่ดีเลิศประเสริฐศรีอะไรมากมาย การหมุนป้อมปืนก็ สบายๆครับผม แต่ว่าปืน 45 มิลด้านหน้านะครับ มันจะมีมุมที่มากกว่านั่นคือแถวมุมด้านขวา ถ้าด้านหลังก็จะเป็นมุมด้านซ้ายนะครับ ที่มันจะหันได้มากกว่า ด้านตรงข้ามตัวเอง นี่ก็แบบ พยายามอยู่ห่างๆนะ ไม่อยากขึ้นเนินมาก ขึ้นเนินนี่รับรองนี่มีคำว่าตายแน่นอน พวกรถถังเร็วๆอะครับมันจะค่อนข้างได้เปรียบใน rank 1 rank 1อยู่แล้วนะครับเจ้าตัวนี้มันเป็น Heavy tank ที่อยู่ใน rate ต่ำนะครับต่ำมากแต่ใช่ว่ามันจะกันกระสุนได้เสมอไป โอเคพวกเราไปด้านหน้าแล้ว ค่อยๆกระดึ๊บตามเพื่อนไป ตอนถอยหลังอยู่ราวประมาณ-3นะครับ ช้ามากๆเลยเนี่ย โอ้ยปืนกลก็ได้นี่หว่า วะ เอาวะ ปืนใหญ่ยิงไม่ได้ใช้ปืนกลยิงเองแล้วกันง่ายดี อยู่ตรงนู้นอ่ะ ยังไงก็ไปไม่ได้อยู่แล้ว เสื่อมันออบีกันอยู่ฮะ อยู่แถวบีกัน ถ้าเราไปนี่เราลองโดนลุมถึงแน่ เรียบร้อย เรียบร้อย พอทีว่ะเพื่อน เรือมาว่ะ กระสุนหมดยากเหมือนกันนะเนี่ยอาจารย์จริง เพื่อนเรานี่เก็บไปได้6แล้วนะ สุดยอด รอดูไปครับผมดูซิมีใครอุตริเข้ามาหาเราหรือเปล่า ไม่มี ว่านึกว่าจะมีคนจะคิดจะมาหาเราซะละ เนี่ยครับเหมือนเอาT26อะ เอามาเติมตรงนี้เลย สบายสบาย แล้วก็เป็นอันเสร็จสิ้นภารกิจจบเกม โอเคทุกท่านนะครับ งั้นก็ขออนุญาตไว้เพียงเท่านี้แล้วกันสำหรับเจ้า T35 Heavy Tank นะครับ ใน rank 1นะครับ แล้วก็เป็นพรีเมียมด้วยของทางฝั่งของโซเวียตเขานะครับ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะเล่นยากนะครับ เพราะว่าเนื่องจากว่าเราค่อนข้างจะวิ่งช้านะครับ แล้วก็หมุนป้อมปืนถือว่าค่อนข้างจะมันไม่เรียกว่าเร็วอะครับ มันเรียกว่ากลางๆนะละกันเนี่ยนะทุกท่าน แล้วก็ประเด็นที่ว่าการเจาะเกราะมันเรียกว่าต่ำเตี้ยเลี่ยดินมากๆเลยนะครับ มันก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะเล่นยากนะครับ แล้วก็เอาง่ายคือมันเหมือนว่าคุณได้ทำการเล่น T26 แล้วก็บวกกับ BT7 อะนะครับ ในตัวเดียวกันประมาณนั้นนะครับ ทีนี้นะครับมันก็ขึ้นอยู่กับทุกท่านเองนะครับ ว่าคุณจะซื้อมันกับมันหรือเปล่านะครับ ด้วยราคา 2,100 Golden Eagle นะครับ ก็แล้วแต่โอกาสว่าจะเป็นการลดราคาตอนไหนก็แล้วแต่ทุกท่านเลยนะครับผม ทุกอย่างนี้ขึ้นอยู่กับท่านเองว่าคุณจะซื้อหรือเปล่านะครับ ผมก็ทำได้เพียงแค่ review แล้วก็บอกตามที่ความรู้สึกของผมบอกกับสับเจ้าตัวนี้ว่ามันอารมณ์ประมาณไหนอะไรยังไงแล้วกันนะครับผม โอเคนะ โอเค งั้นก็เจอกันครั้งหน้าครับดาสวิดาเนีย Good night ครับผม